ได้ท้าวเวสสุวรรณเนาะ หน้าบวชพวกนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่วัดบ้านอีเม้งครับอุโบสถแห่งนี้ยังไม่ได้มีการปิดทองฝังลูกนิมิตในอนาคตก็จะมีการปิดทองฝังลูกนิมิตครับซึ่งเมื่อครั้งหนึ่งผมได้เดินทางมาที่วัดแห่งนี้ที่อุโบสถแห่งนี้ในพิธียกช่อฟ้าใบรกาแล้วก็อัญเชิญพระพุทธรูปเพื่อประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถครับซึ่งเป็นอุโบสถที่สวยงามตามภาษาชาวบ้านที่ได้สร้างกันภายในวัดนี้เพราะฉะนั้นวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูบริเวณของวัดทั้งหมดว่า หลังจากที่มีการอัญเชิญพระพุทธรูป ไว้ในอุโบสถแล้วแล้วก็มีพิธีในการยกช่อฟ้าแล้ว อนาคตต่อไปจะมีอะไรที่ต้องพัฒนาบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของการปิดทองฝังลูกนิมิตครับเป็นภาระที่เราชาวพุทธจะต้องมาช่วยกันเนื่องจากว่าวัดนั้นจะอยู่คู่กับหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตามโดยเฉพาะในภาคอีสานในช่วงนี้ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายของพิธีทอดกฐินกาลทานซึ่งผมและก็ทีมงานได้ไป ที่วัดบ้านดงเค็งมาแล้วแล้วก็เสร็จจากนั้นก็มาที่นี่ต่อครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเดินดูบริเวณรอบๆทั้งหมดครับในภายใน วัดแห่งนี้ว่ามีจุดใดบ้างอะไรบ้างเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยอาจจะมองว่าวัดบริเวณวัดพื้นที่วัดแห่งนี้จะต้องมีการปรับอย่างไรพื้นที่เหมาะสมหรือไม่ สมควรที่จะปรับอะไรบ้าง มีข้อสังเกตจากผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองทางราชการอย่างไรบ้างก็ต้องมาดูกันนะครับโดยเฉพาะเมื่อการพัฒนาสู่ความเป็นวัดที่สมบูรณ์แบบนั้นจะต้องมีภารกิจที่เราจะต้องมาช่วยกันในการพัฒนาครับซึ่งอุโบสถก็สวยงามครับมีการปลูก มีการจัดพื้นที่นะก็ค่อนข้างสูง พื้นที่ทั้งหมดนี่ผมไม่มั่นใจว่ากี่ไร่นะครับแต่ว่าได้มีโอกาสได้มาตั้งแต่ครั้งแรก ได้เห็นภาพบรรยากาศอยู่ อยู่ใกล้ๆทุ่งนา สวยงามครับบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูไปกราบพระพระพุทธรูปภายในอุโบสถ ซึ่งตอนนั้นที่ผมมาก็ได้มาอัญเชิญพระพุทธรูปเพื่อมาประดิษฐานบนฐานจุกชีแห่งนี้นะครับซึ่งมีเจ้าภาพได้สร้างถวายตอนนั้นก็ยกค่อนข้างลำบากครับเนื่องจากว่าพระพุทธรูปเนี่ยค่อนข้างองค์ โตพอสมควรแล้วก็ประตูก็ ตอนนั้นโบสถ์ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับนี่ครับภายในอุโบสถแห่งนี้นะครับยังไม่มีการตั้งชื่อพระพุทธรูปแห่งนี้ครับ ครับนี่คือพื้นที่ที่จะ ฝังลูกนิมิตนะครับภายในอุโบสถแห่งนี้แต่ว่าอาจจะยังไม่เรียบร้อยเนื่องจากว่ามีร่องรอยของน้ำที่อาจจะซึมเข้ามา เพราะนั้นก่อนที่จะ ปิดทองฝังลูกนิมิตก็ต้องปรับให้เรียบร้อยกว่านี้ครับ ยังไม่ได้เปิดนะครับพระพุทธรูปตั้งแต่อัญเชิญมาประดิษฐานเขายังเพราะว่าโบสถ์นั้นยังไม่เสร็จเรียบร้อยก็เลยยังหุ้ม องค์พระไว้ก่อนนะครับ วันนี้มีช่างภาพพิเศษครับ คุณบัญชานารี ตากล้อง
โอ้สอง
นะคุณคุณบัญชานารี จำได้พากันตลอนตลอนเดินทางต่างประเทศติดตามพระเดชพระคุณพระโสพลวชิราภรณ์ ไปที่เมืองอะไรจำไม่ได้นะถ่ายกล้องสองตัวอีกตัวหนึ่งกำลังถ่ายอยู่หันมาอีกตัวหนึ่งเลนหาย
อู่ฮั่น
<laughs> อู่ฮั่นอู่ฮั่น <laughs> หนาวก็หนาว <laughs> แล้วก็เวลาพอไปถึงเขาก็เอาผ้ามาคลุมเรานะเขาก็นึกว่าเราเป็นพระนะไปนั่งฉัน ไอ้นั่งไอ้กิน ไอ้ต้มร้อนๆนะเขาก็เอาตังเดินมาให้นะนะบรรยากาศ นี่คืออุโบสถนี้สวยงามคือถ้าเรามองในมุมนี้นะแสงจะสะท้อนสวยงามมากดูอุโบสถว่า เนี่ย จากมุมหนึ่ง เนี่ยสวยงามครับวันนี้ท้องฟ้าโปร่งใส สวยงามมาก ทราบว่าพื้นที่ในบริเวณวัดแห่งนี้มีถนนผ่ากลางว่าอย่างนั้นเถอะนะครับว่ามีถนนผ่ากลางว่าอาจจะไม่เป็นวัดที่สมบูรณ์จะเป็นโฉนดเดียวกันหรือไม่อันนี้ก็ต้องมาพิจารณากัน ซึ่งวัดเนี่ยจะต้องมีหลักเกณฑ์ในทางพุทธศาสนาว่ามีจำนวนกี่ไร่ มีจำนวนเท่าไหร่แล้วมีโฉนดอย่างไรถึงจะตั้งเป็นวัดที่สมบูรณ์ได้เพราะนั้นก็ต้องให้มาดูกันว่า ในพื้นที่ในวัดแห่งนี้เนี่ย จะปรับอะไรอย่างไรบ้างนะครับวันนี้แดดแรงมาก
ตรงนี้ครับที่จะซื้อเพิ่ม
พื้นที่ตรงนี้นะที่จะซื้อเพิ่ม
มีแผนจะซื้อเพิ่ม ขยายพื้นที่
มีเลี้ยงวัว มีมาเลี้ยงวัวอยู่ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้เป็นกองทุนหมู่บ้านสำนักงานกองทุนหมู่บ้าน
อันนี้นะ
ครับ
สำนักงานกองทุนหมู่บ้าน ยังไม่ใช่ที่วัดใช่ไหมมุมนี้
ยังไม่ใช่ครับ
มีนิดเดียวนะตรงนี้มุมนี้วัดก็จะย้อยพื้นที่มาตรงนี้
ทางนี้ใช่แต่ว่าตรงนี้ฝั่งนี้ซื้อ
อ๋อตรงจุดนี้แค่แค่พื้นที่ตรงนี้อันนี้ใช่วัด
ครับแล้วก็เป็นกำแพงที่จะซื้อเพิ่มตรงนี้
อ่าตรงนี้ไม่ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในจตุรพักษ์พิมานนะอยู่เกษตรวิสัย นะเพราะฉะนั้นที่
ข้ามถนน
ที่ที่ผมเขียนไว้ก็ว่าจตุรพักษ์พิมานแต่ความจริงไม่ใช่คือเกษตรวิสัยเพราะนั้นก็ ท่านผู้ชมอาจจะลองปรับดูแก้ดูนะครับนี่ อุโบสถนี่สวยงามครับเนี่ยถ้าเนี่ยตอนนี้แดดกำลัง กำลังสดใสเลย ต้องให้พระอาจารย์ท่านท่านเดินนำด้วยนะพระอาจารย์ท่านไปไหนละ ให้เดินดูด้วย
ที่ว่านี่อ่าผ่ากลางเนี่ยเป็นเป็นบ้านเขา
เนี่ย
ตรงนี้เป็นบ้านแล้วก็ทาง
ตรงนี้นะ
ทางเข้าบ้านเขาตรงนั้น
ทางเข้าบ้านอยู่ตรงกลางคือชาวบ้านมานี่ใช่ไหม
ผ่าเลยแล้วก็เข้าบ้าน
ถ้าจะเข้าบ้านก็ต้องมานี่
ใช่ครับ
อ๋อ ก็เลยมีอาจจะมีประเด็นนิดนึง ก็คือว่าถ้า ถ้าจะเข้ามาที่บ้านก็ต้องมาตรงนี้เอาบ้านคนละหลัง มีหลังเดียวอยู่ตรงนี้ รอบหนึ่ง คือถ้าจะเข้าบ้านก็ต้องผ่านวัด
ผ่านวัดนี่คือทางเข้าบ้าน
ทางเข้าบ้าน เลยกลายเป็นว่า ทางผ่านผ่าวัด อันนี้แหละประเด็นอาจจะมีทางผ่าวัด พื้นที่ วันนี้เป็นวันลอตเตอรี่ออก ครั้งที่มาอัญเชิญพระพุทธรูปเนี่ยผมเคยได้รับโชคดีจากวัดแห่งนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งสองตัวท้าย <laughs> วนมาอีกรอบหนึ่งไม่รู้วันนี้จะโชคดีไหม <laughs> จำได้
น่าจะโชคดีเหมือนเดิมใกล้แล้วเนี่ย
เก้าโมงคือสี่โมงนี่แหละ
<laughs> เอ อ อันนั้นก็อธิษฐานนี่แหละว่าสาธุ จะได้มาทำบุญต่อ <laughs> สวยงามครับนี่ โบสถ์ที่สร้าง
อุ้ยลังตัวลังตัว ลังตัว
หมอมีต่ออ๋อ ต่อต่อหัวเสือไหมน่ะ
นี่แบบนี้
โอ้หลังแบบไปเริ่มเลยนะ
จะปวดไหมเนี่ยไม่เหมือนรังผึ้งนะ
อ่า
มันตอบปวดไหมเนี่ย
ตาย
อืม
โอ้หลังใหญ่ไปเริ่มเลย หลังต่อ อะไรต่อยต่อต่อยต่อยเมื่อไหร่ผึ้งต่อย
นี่ไลฟ์สดแล้วเนี่ย
ตกลงว่าต่อหรือผึ้งต่อยสดไปแล้วตอนนี้ปล่อยสดนี่แหละให้เห็นบรรยากาศนี่แหละ
ไลฟ์ไลฟ์สดแล้ว
ตกลงว่าผึ้งต่อยหรือต่อต่อย
นี่ต่อ
อะไรต่อยต่อต่อย
นี่เขาจะสร้างทำห้องน้ำประมาณยี่สิบห้อง
มุมนี้นะ
ใช่
จะทำห้องน้ำนี่นะ
เห็นไหม
ในพื้นที่ตรงนี้
แล้วก็จะปรับให้มัน รองรับการที่จะมาปิดทองฝังลูกนิมิต
อืม ก็ต้องปรับพื้นที่คงใกล้ๆนี้มั้งจะปิดทองฝังลูกนิมิต
อย่างนี้นะ
อืม
นะนะน้ำก็ยิงอ่ะ
เอาเพื่อจ่อยอาหารมัน นกกินแล้วกินนกกิน หมากิน
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นนะดูว่าถ้าเดินทางมามันจะต้องผ่ามาอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นกุฏิเอ่อเป็นที่พระ เป็นกุฏิพระ มีศาลาการเปลี่ยนมุมนี้ หลวงพ่อ นี่พื้นที่วัด กุฏิแต่ละหลังนมัสการครับ อ๋อมี ซ่อมลำโพงซ่อมอะไรด้วยอ๋อมีรถประจำตำแหน่งอยู่ด้วย นี่เป็นนวกรรม อันนี้เป็นศาลาการเปลี่ยนนะ เนี่ยตอนนั้นที่มาก็พื้นตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปูอะไรปูนซีเมนต์อะไรยังไม่มี มีเฉพาะตรงจุดนู้น หลายปีมาแล้วจนจำไม่ได้ว่าปีไหนที่เดินทางมา วัด วัดชื่อจริงชื่อเต็มวัดก็คือวัดไพรสนบ้านอีเม้ง แต่ชาวบ้านก็จะเรียกว่า
วัดบ้านอีเม้ง
วัดบ้านอีเม้ง
อืม
ตามภาษาชาวบ้าน วัดบ้านอีเม้ง
จำง่ายดีวัดของบ้าน
วัดของชาวบ้าน จะเป็นอย่างนี้พื้นที่เนี่ยน่าจะไม่เกินประมาณสักหกไร่เนาะ ห้าไร่หกไร่ประมาณนี้พื้นที่ในรอบนี้ จำได้ตอนนั้นมาจอดรถอยู่มุมนี้แหละ อืมนี่พื้นที่ นู่นประตู อยู่ฝั่งโน้น อยู่ในช่วงของเส้นทางผ่านพอดีนะฮะ
อันนี้ต้องปรับใหม่เป็นเขตเขตสังฆาวาสพุทธาวาสต้องปรับใหม่
ใช่
ปรับดีๆ อันนี้ยังรวมๆกันเลย
ยังเป็นภาพรวมกันอยู่เนาะ นะโรงเรียนบ้านอีเม้ง ไม่ใช่อีอีนะ
อีเม
อี
อีเม
อีเม้ง จมไหมเนี่ย จมไหม
หืม ไม่เป็น
เนี่ยแหละพาท่านผู้ชมเดินนะ อันนี้อะไรเนี่ยขาย ตะกร้า ของ ของใช้ชาวบ้าน เป็นตลาดนัด
มองไม่เห็นจอ
โอ้นี่ เออขนม จะกินไหมขนม นี่ปลา อาหาร อ้าว นี่อยู่ในเส้นทางผ่านพอดีนะอยู่ในมุมพอดีเลย เนี่ยมุมนี้ พาท่านผู้ชมก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครครับวันนี้ต้องเดินทางกลับครับ มีบัญชาว่า บัญชานาลีอยู่นี่ จะต้องไปปฏิบัติหน้าที่ ที่มหาจุฬาที่วังน้อยเนี่ยเราจะเห็นนี่ครับ วัดไพรสนอีเม้ง แต่ชาวบ้านเรียกว่าวัดบ้านอีเม้ง <laughs> นี่เวลาออกถ้าไปเกษตรวิสัยก็ออกนี่เลยเนาะ ออกนี่หรือออกซ้ายออกขวาไปได้หมดเนาะ เวลามาจากวัด วัดบ้านดงเข่ง
มาจากตุ
จากจตุรพักษ์พิมานส่วนนี่คืออำเภอเกษตรวิสัยแล้ว แต่จะพาเข้าไปเกษตรวิสัยไปตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาดูนะ ซึ่งวันนี้มีช่างภาพกิตติมศักดิ์นะคุณวิโรจน์หลอมนาค คุณเอเจ้าของที่ปรากฏเจ้าของบ้านพาหลง
อ่า
กลับบ้านไม่ถูก เสียหายหมด จะพามาบ้านพาหลงไปไหนก็ไม่รู้เลี้ยวผิดทาง
วัดบ้านมีโรงเรียนมีวัดบ้านมีวัดป่านะวัดสองวัดนะ
อืมมีวัดป่า
วัดป่าด้วย
อ๋อ
มีหมู่สี่นั่นมีมีโรงเรียนมีวัดป่า
อ๋อ
บ้าน
นี่ครับดูวัดไว้ครับใครจะมาเป็นสะใภ้บ้านอีเม้งดูวัดไว้
เป็นสะใภ้ เอามีเหรอตกลงเลือกถูกแล้วเหรอ เลือกถูกแล้วเหรอ
ยัง
หรือเลือกไม่ถูก
ยังไม่อาจ สามารถเปิดเผยโฉมหน้าได้
อ้าวเป็นซะอย่างนั้นยังเป็น ความลับของทางราชการอยู่
นี่โรงเรียน
เออนี่โรงเรียนอยู่ติดวัดอยู่ตรงข้ามวัด แต่ปัญหาคือชาวบ้านที่เขาจะไปหลังนู้นใช่ไหมที่ต้องผ่านเข้าวัดเนี่ยต้องเข้านี้
เขาเพิ่งสร้างทีหลังนี้สร้างทีหลัง
มาสร้างทีหลัง
สร้างทีหลังขายที่แล้วหรือมั้งเห็นว่าทางเข้าก็อันนี้ก็คนที่ขายที่ให้นั่นหรือมั้ง
อ๋อ อ๋อ
ให้กัน
มันก็เลยยังติดขัดปัญหาอยู่นิดนึง
เพราะไม่ไม่ที่กับไปที่สร้างก่อนมันมันมีถนนผ่ากลางไง
อ่า
เขาก็เลยว่ามันที่ไม่ติดกัน มันมีถนนผ่ากลางเพราะคือเหมือนว่าสองที่ มันสองฝั่ง
สองฝั่ง
ใช่ถนนไม่เอที่ไม่ติดกันกับ ที่เดียวกัน
อ๋อ
มันมีถนนขั้นกลาง
ไม่ โฉนดไม่ใช่โฉนดอันเดียวกัน
ใช่ไม่ต่อเนื่องกัน
แล้วเป็นทางเป็นทางเป็นทางสาธารณะ
ก็ทางเขาทางรถทางเดินทางอะไร
อ๋อ นี่แหละครับพามาดูนะ ไปะเราก็ไปที่รถเดี๋ยวไปรอไปรอช่างภาพทางนู้น
ไปนี่เลยที่บ้านอยู่ครับ นี่เกษตรเลย
ถ้าทางนี้อ่ะ
อันนี้ไกล
อ๋อ
นู่นตรงตะวันนู่น
เออ
ไกลอันนี้ทุกออกเกษตรนู่นเลย
แน่ใจนะ
ใช่เชื่อผม
ไม่ค่อยเชื่อขนาดจะมาบ้านเมื่อกี้ยังหลงเลย
ไม่ดูโทรศัพท์เลยดูโทรศัพท์อยู่เลยเลย
<laughs> แหม ขนาดจะมาเมื่อกี้ยังหลงเลยเอ้าพาไปไหนวะเนาะ เออนี่ตลาดนัดย่อมๆนะตลาดนัดเล็กๆตลาดนัดน้อยๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
หลงนี่กันนะ
เมื่อกี้พามาวัดไม่ถูกหลง <laughs>
นี่นี่นี่แกงกันสิเบิ้งมั้งสิบ่
อืมขนมตลาดนัดย่อมย่อม
เรามีเนื้อเนื้อสดด้วย
อืม มีปลาทูอ๋อมันก็มานั่งเล่นสบายๆเนาะบริเวณวัดนี่
ตากข้าว
เนี่ย เอาข้าวมาตาก ลานวัดก็เปิดให้ตากข้าวได้
โอ้ดีจังนี่เท่าไหร่เนี่ยนี่ปีใหม่หมื่นเท่าไหร่
เอ่อ สี่พันสามร้อยแปดสิบ
นิ่มไหมนิ่มดี
นิ่มนี่คือไม่มันกันสั่นอ่ะ เพราะว่ามันมันล็อกอัต
ไม่มันมันไอแล้วมันไอพวกไอไอ้แล้วมันอยู่กันด้วยกันเลยใช่ไหมน่ะไอพวกไอไม้มันก็ไอเจ้าของมันเลยไหมที่
ล็อกอัตโนมัติ
ไม่ไม่ไม่ก็ต่างหาก
นี่ต่างหาก อันนี้ก็ จัดส่วนตัวมั้งนี่ไม่มีเลขนี่
ไม่มี แต่มาใช้งานมหาลัยนี่แหละ ตอนนั้นศาลาก็เปิดอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวไปดูโบสถ์อีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่จะพาท่านผู้ชม
อันนี้ลูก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 นิมิตเตรียมไว้
เดินทางต่อ ลูกนิมิตเตรียมไว้แล้วนะที่ จะฝังลูกนิมิต
เนี่ยก็ทาสีดำเลย
ยังไม่ได้ทาสี
งานปิดทองฝังลูกนิมิตลูกที่หนึ่งเอาเก้าปีไปเลย
<laughs> ที่ ทีละลูกทีละลูกเก้าปีแล้ววะปีละลูกเหรอ
แล้วลูก เออ
อ๋อนี่มีเจ้าภาพอยู่นะมีภาพเจ้าภาพอยู่
อ่าแสดงว่า
สองหมื่น
ยังมีลูกบริวารอีกไหม
ใช่เนี่ยเอาเราดูลูกนิมิตสิเนี่ย
ลูกบริวารนี่
แต่ว่า เนี่ย ก็
ร้อยแปดลูกอ่ะ
น่าจะตั้ง
ลูกเล็กอ่ะ
น่าจะตั้งให้ดีหน่อยแล้วก็เออนั่นนะ
แล้วก็เริ่มเริ่มปิดทองทาสีปิดทอง
เนี่ย ใช่ ก็ก็ปิดบ้างสิก็หาทองมาปิดบ้าง
ทำกิจกรรมใช่ทำกิจกรรมไปเลย
ทองแพงเลยทุกวันนี้ทองแพงไง
ใช่ทองเปลวนะ
เดี๋ยวก็แพงนะขึ้นขึ้นตามทองเลยนะ
อืม ขึ้นหมดแล้ว
ทองเปลวก็เป็นทองจริงไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็ทองจริงอ่ะ
เออเศษทอง
ก็มีเพียงแค่นี้ที่เป็นถนนผ่าตัดนะเนาะ ที่ผ่าไป
นู่นเส้นนู้นเส้นนู้นเส้นนู้น
นะเส้นนู้นเหรอ นู่นนะ
เนี่ยมันเนี่ย
ข้างโบสถ์เหรอ
มันคือพื้นที่ไงมันก็บนพระเอที่ฝั่งนู้นไอ้นี่ที่ฝั่งนู้น
อ๋อก็คือโบสถ์อยู่ฝั่งโน้น
ใช่ใช่นี่มันผ่ากลางตรงนั้นผ่ารถไปนู่น
อ๋อถนนผ่าตรงนี้นี่นะ เพื่อที่จะเข้าบ้านนะเนาะ
มันมีทางอยู่ทางทาง คนเดินที่ทางคนเดิน
ทางคนเดินเนี่ยแค่นี้นะ
นี่ทางกำแพงเนี่ย
ข้างกำแพงอ๋อ
มันมีทางมันคนละที่กัน
ก็คือไปเขตนู้นก็เป็นอีกโฉนดหนึ่ง
เออคือรถมา
เอาแค่ทางเดินนี่ไม่ใช่ทางรถวิ่ง
นี่อันนี้ก็ทางนี้แหละ
นี่นี่นะเนี่ยจุดนี้เนี่ย
ตรงไปนี่
เนี่ยตรงเข้าทะลุทางนู้นเลยที่เป็นที่คนละโฉนดไม่ใช่ผืนเดียวกัน ไปนี่ผ่านู่นเข้านู่น
ที่ไม่ติดกัน มันกลางกั้นกลาง
ถนนกั้นกลาง มันก็ไม่ได้กั้นแบบแบบ มันก็ไม่ใช่ว่า
ที่ถนนนี่ถนนเก่านั่น
เออถนนถนน
เออ
ไอ้ที่วัดนู่นนู้นที่เก่าฝั่งนู้น
อ๋อ